ติดลายขวางเลย <laughs> ทีเลย
ไทยวิดีโอเราเด้อ
ไป
จับไปที่ไทยเรื่อย
ทางนี้ไม้ไฟทำ
นี่แหละ
ๆว่าจะติดกล้องตอนนี้ไทยแล้ว
เนี่ย
ไทยไทยไทยไปเรื่อย
จะว่าปลาแบบหินนะ โอ้ ปลาว่าน โอ้หิน ถ้าแม่น้ำโขงนี่ เขาเอาไปอธิษฐานเป็นของดีเด่น
พี่มาร์คโยนดูจะตึงเข้าไหม
เก็บไปไม่ได้หรอกจะปะ
โอ้หนูได้สามเด้ง
กูสองเด้งแบบไก่เด้
นี่ตรงนี้ลึกลูก มาเลย เออ จับชูชีพไว้ลูกดันชูชีพลงมันลอยเอง หายใจเข้าเต็มปอด วิธีการนะ ถ้าทำอะไรไม่ได้ให้หายใจเข้าไปเต็มปอดลูก
ระดับวิธีการนะ ระดับนายกนายขวาคือบ่ไพ่เอง สันดีสันดี
อุ้ยลึกมาก แม่ก็ถอดกางเกงออกมา
จำปอดได้
เข้าไปแล้วก็มาให้มันกลายเป็นชูชีพ
ปิด
มันจะได้
ปิด ในกรณีเนี่ย
เดี๋ยวนี่เราพอวิ่งเนี่ยทำไม่ได้นี่
พอแล้ว
ไปแล้วเนี่ย
มี อยู่ใต้น้ำเนี่ยอันนึง
กระโดดอ่ะ
ตกเรือแล้ว ตกเรือแล้ว
อะไรอ่ะ
ปลา
เขาจะเอาไม้พายเขาไม่เอาตัวพายเขาจะเอาไม้
นู่นไม้ไปเนี่ย
มาอ่าง เล่นอะไรแปะ
ว่า โอ้ มาคืนนะ
ดึงดึงลูกดึงดึงดึง ชูชีพลง เอามือดึงลง เอาชูชีพมือดึงลง เนี่ยที่ว่าสายรัดอ่ะทำไมเขารัด ถ้าไม่รัดขารัดงามง่ามขา
หัวล้านได้หวี
นู่นไม้ป้ายไปเนี่ย
นู่นนู่น ฟังนู่น
เป็นเลย
เดี๋ยวนะติดนะเดี๋ยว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 
10
เอาไปก่อนฟักเลยกัน
9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 ขอร้องสิขอร้องสิ ขอชีวิตสิ จะยอมไหม เจ้าจะยอมข้าไหม เอาจะไปเอียงกล้องทำไมล่ะ
ฮะ
ไปเปิดคลิปเขาด้วยล่ะน้ำเข้าช่วยดิ
อังโดนแน่อังไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้ามแตะคนเก่า กติกาห้ามแตะคนเก่า
นี่อังนี่
ดูตั้งกฎให้เข้าสตรองเที่ยวว่าห้ามแตะคนเก่าเข้ามา
โดนโดนนะเนี่ย
เฮ้ย แตะคนเดิม
ห้ามแตะคนเดิม
อ๋อ
กติกาห้ามแตะคนเดิมนะ มาเลย มา มา
เอง
ฮะ
หันมานี่หน่อยกล้องหัน
ไหน
นี่หันมานี่กล้องหันมานี่ อาบแดดอยู่นี่ นี่แม่หันมานี่แม่เออ
มาน้ำลึกๆมาน้ำลึกๆถ้าน้ำตื้นเขาเดินได้ต้องน้ำลึกเขาถึงเดินไม่ได้
เอาพระบน15พุทธศตวรรษ
ไม่ต้องใส่ไปใส่มาดอกใส่ธรรมดาแหละ
ยืนอยู่เฉยๆใช่ไหม
เออ
โอ้ย
เขาหุ้มก็ได้เขาหุ้มผิดไหมนะพี่ โดน
ปิดเทอมแล้วใช่ไหม
เขาจะไป
โอ้ย
นี่กันอ่ะ
เสียงอะไรฟังเมื่อกี้ เสียงดัง ปืนแก๊ป เสียงเหมือนปืนแก๊ป
อ้วนไปแล้วอ้วน ไปแล้วไปแล้ว
มีสองวันนี่แหละเอ็มดีเด้อ มีด้วยไม่ไป
ชอบเยอะ
มา
ฮะว่าชอบเยอะเลยน้องบ้าเดินไป
มีปลายัง
สีก้มเลยเออ
มาเลย
ป้อม
มาเลย โอ้โหเรืออะไรวะเนี่ย ขับเคลื่อนแบบนี้วะ ขับเคลื่อนล้อหลัง
แต่งงานยังแต่งงานยัง แต่งงานหรือยัง ไม่
<laughs>
อยากมีแฟนก็แนะนำ
เออนิดเดียว
ปลาเด้อ อาตาลี อะไรนะ
จะถึงแล้ว
ยอม
จะถึงแล้วตีขาด้วยลูก ว่ายท่าที่เรียนมาดิ และ นิดเดียว นิดเดียว นิดเดียว
ไปแล้ว โอ้ยแดด
เอาขาหนีพ่อด้วย เอาขาหนีพ่อ
รีสอร์ทแล้วนะ
ต่างคนต่างหนีกันลอยแบบนี้
เอาเลย
ทำไมวะ
ต้องผ่านอะไร
ขาขึ้นมา
ไม่ค่อยได้ผ่าน
ปล่อยตัวหายใจลึก
แม่น้ำสูงเดินข้ามไปเลย
ใครเป็นอ่ะ
ๆลองสังเกตดู
นี่แหละประมาณนี้เลย
พอเราหายใจออกตัวจะจมใช่ไหม
จากน้ำที่ว่าท่วมรถ 10 ล้อท่วมไปได้เดี๋ยวอย่างนี้
หายใจเข้าตัวมันลอยขึ้นไหมหายใช่ไหม
ปลาอีเดือด
ใช่ไหม ใช่ไหม หายใจเข้าตัวมันจะลอยขึ้นนะลูก
คือตรงนี้คือสุดใช่แล้วแล้วใช่ไหมถ้าผ่านเขานี่ค่อยเป็นพัทลุงใช่ไหม
ก็ถูกไงเพราะถึง สอนอยู่เนี่ย ฮะ เฮ้ย
แล้วคนที่นี่ไหมนี่
ไปตามน้ำ
ไม่ได้เคยเข้ามา อ๋อไม่เคยเข้ามา
คนลึกเลย
พี่ค่อยมา
ปกตินะอยู่นู่น
เอาละ
ตรงรีสอร์ท
โดน
ไม่อยู่ไอ้ที่
พ่อเร็วเร็วเร็ว
หิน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 
แถวบ้านนะ
อย่ามา
อ๋อ
หิน
ตรงนี้อย่ามาตรงนี้น้ำแรง
มันนั่น
หินหินหิน เออหินคมตรงนี้หินคม
ไป
ก็จะไปถูตัว
ตรงนู้นน้ำแรง
หินคมหินคม
แถมน้ำแรงเอ้ยแมงอะไร
ไปถูตัวเห็นเต้าคุ้มตัว
แมงอะไร
คนอยากเที่ยวเยอะไหม
หินคมหินคม
ดิน
โดนไปสองจึกเมื่อกี้
อ๋อได้กี่วันแล้ว
รู้เลือดหรือเปล่า
เสียวอ่ะ เนอะ
เอามาดูให้พ่อหน่อยรู้เลือดหรือเปล่า
ดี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 ทำใจ
ไหน
โอ้ย
ทำใจช่วงปิดเทอมไม่ว่าง
เร็วเร็วเร็ว จิบจิบจิบ
พ่อเป็นไรไหม
แปะ
ไปหาอายุแล้วยกหาเลยนะ
อ้าว เอาดิดิเตะดิดิดิ
พาซื้อเนาะอ่างเนาะ
ความจริงก็ได้
อ่างเอ้ยพาซื้อเนาะลูกเนาะ
อะไร
เขาหลอกเลย
จำไว้นะลูก
หลอกว่าอะไรอีก
อย่าเชื่อคนง่ายนะลูก
เพียงพอ
เขาหลอกว่าหินคมบาดท่านว่า เขาจะไปดู
แค่นี้ดีแดงด้วยสิ เจ็บอยู่
เอา
โอ้ยมันอ่อนมันก็ไปอย่างนั้นแหละตัวเด็กน้อยไป
ไปด้วย ไปด้วย ทำนี้อ่ะ
รู้เรื่องตัวเป็นไข้
โดนไปแล้ว โดนไปแล้ว
พี่ครับ พี่
ครับ
เห็นไอ้น้ำขึ้นไหมนี่
ฮะ
ไอ้น้ำลอยขึ้นไหมนี่
อะไร
แดดมันกระทบน้ำแล้วมันไอเป็นไอขึ้นไปอ่ะ
อ๋อไหน โอ้เป็นคล้ายๆหมอกนี่เหรอ
ครับ
เออทำไมอ่ะ
น้ำเนี่ยมันลอยมันกระทบขึ้น
เขาเรียกละออง
เออ น้ำมันก็เป็นหมอกกระเด็นขึ้น
นี่ดีเป่าออกก็ได้
เรียกมันเป็นไอ
เป่าออกก็ได้ตัว
มันเป็นไอเป็นไอเห็นไหม
ไหนวะ
มาทำอะไร
แตะได้ยังแตะได้ยัง
น้องไม่เล่นอ่ะ
อ๋อ นู่นเห็นไหมลอยอยู่ลอยอยู่เห็นไหม
ผมมีแต่ปลาวาฬเกยทะเลเนาะอันนี้ไม่ปลาวาฬเกยลำทะเล
เจ็บยังไง
ไอ้นั่น ปลาบึก
เจ็บจริง ซ้ำเลย
ให้มันขึ้นตรงแพ
<laughs>
ที่พี่ขึ้นได้
เออ
บางทีไม่มีถังเลยเหยียบไม่ถูก ไม่ได้โหนเชือกกับเขาจ้อย
<laughs> เนี่ย <laughs>
ดีดีว่ายมา
ขึ้นไม่ได้เนาะ บอกว่ามันพกห่วงยางมาเที่ยวตลอดชีวิต
เออ เออ
อาคุณ ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็น
ผู้โยนหิน
อัศวิน
วิ่งหินอี
ขี่ช้าง
มันจะเป็นวายร้าย
จับตั๊กแตน
งั้นจะเป็นวายร้าย
ไม่ไรอย่างน้องมึงเอ้ยจะลงน้ำมึงกับบ่ลงว่า
ไปดูนี่นะ
มันถ่ายอยู่เรื่อยๆยินบ่
โอ้โห เต็มเต็มเลย
เอ๊ะจากแล้วบ่รู้
อ๋อฟ้า
พ่อไปดู โทษทีโทษที
อดโยนหินเลย
ฮะ
อดโยนหินเลย
เออเอาขึ้นใหม่ก็ได้นี่มองเห็นอยู่เนาะ เอาลูกเอา
ขอดูเนาะ
ระวังโดนหัวพี่ก็เด้อ
ระวังโดนหัวพี่นะ
เออพี่กอน เห็นว่าก็มันยอบโจรมาตรงเนี้ย
ฝามันคนจริงนะ
เออขึ้นมาเลยล่ะดูยังไง
คนจริงไหม
คนจริงอะไร
เนี่ยช่องก่อไฟนี่ดูก่อไฟไหม
ตรงนั้นนะหิน
ฮะ
หินตรงนั้นคนจริงไหม
จอยมันเสียงใต้ไหม
จริง
จริงแต่เลือดไม่ออก
ไปกับไอ้บอม
แล้วป๋าก็หลอกแป๊ะด้วย
ที่พวกคน
ป๋าโคตร
เจ็บจริงเจ็บจริง
ร่างคุณนะครับ
เจ็บจริง
ป๋าโคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตราย
อะไร คนเรามันต้องมีบ้าง
อะไรแต่ไม่รู้มันยอบไอ้โกนได้หรอ
ป๋าแบบโคตรตึงโคตรเท่โคตรอันตรายหลอกพี่โอ
เทพบุตรซาตาน เคยได้ยินไหมเทพบุตรซาตาน เป็นทั้งเทพบุตรด้วยเป็นทั้งซาตานด้วย
พี่เป่าลูกหวีดดิ
เออมันเอาล้มแต่ไม่เลยมัน
จะเป่าจะเป่าเขาอยู่ว่าขอความช่วยเหลือ
ว่ายกลับมาตรงนั้นหินคม
อ้าจมจม
อาเมียชอบว่ายน้ำ ใช่ไหม อาเมียชอบว่ายน้ำ
เข้าผมเห็นไหมยังไหมพี่ ฮะเห็นปะ
มันเลิกด้วยเหรอ
ฮะ ดอก
โอ้โหได้เหยียบน้ำเลย กูไหวแล้ว
หัวหน้าแก๊งครับ แม่ละม่อมหัวหน้าแก๊งโอ้โห อ้วนผิว
มันถูกโทรศัพท์เนี่ย
เดี๋ยว
ไม่เป็นไร
ปิดปิดปิด
กินกันเดียวกูตามมาหายรู้
ปิด
เฮ้ยเอามานี่
ยายจับตอนไปหลีเป๊ะได้ไหม
เป็นไร
ตอนที่เรา ยายไป
ไปลาวเหรอ
ยืนกลางทะเลแล้วก็ปลามาเกาะเท้ายายอ่ะ
โอ้จำได้
มันจืด
มันพายพายมันอิดนะ
ตบมือ
ฮะ
พายไม่พายมันอิดนะ หาไม่
หาไม่
เออหาไม่
น้ำจืดตัวนี้
หาไม่ไม่เห็นยัง
เอาพายมันบอกไม่พายพายมันหนัก
กูเหนียวเลยกู
มันอีดนะพายไม่ดีกว่า
ดุน
ฮะ
แข่งใบไม้กันไหม
อะไร
เอาใบไม้มาทำเป็นเรือแข่งกันปล่อยใคร
เอาดิ
ไปหามาสองใบดิ
อย่างปลอดภัยเด้อ ฮะ
พายเลยอัง พ่อยังให้น้องคุณพายเลยลูก
เออ
พี่ก็จะพายก็ได้นะลูก
เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บไม่เจ็บหรอก
พี่เอ้ย บอกพี่เขาก็ได้ หนูขอลองพายหน่อยอย่างนี้เด้อ จะนั่งหน้าละ
ไม่หรอกไม่คว่ำ
เออ ลองเลย
พี่ดีบอกเลย หนูพายอ่ะไม่มีความสัก
มาเข้าร่มลูก อย่าไปเล่นตากแดด
ใช่ไหมป๋าหนูพายไม่มีติดโขดหินเลย
ดุน โอ้โห ถ่ายใต้น้ำครับ
มันจะไม่นั่นมันจะไม่จม
เมื่อกี้มีฟอง
เออ
น้ำเข้า
แปรย่าน
อะไร มันไม่ได้มาเพื่อกันน้ำเข้า
ขอทางนี้หน่อย ขอทางนี้หน่อย
กลัวสิลูก
ไม่ได้กลัว
ลมหายใจ
เดี๋ยวเอาใหม่นะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง อดุล หนึ่ง สอง
ขอหน่อยพี่มา
ดุลเข้าไปลูก
ดุลเข้ามาดุล
หนึ่ง สอง
เอาคุณมา คุณมา เร็ว
ลอยไปเดี๋ยวนี้เลย
หนึ่ง สอง ถ่ายใต้น้ำ ถ่ายใต้น้ำ หนึ่ง สอง เดี๋ยว เดี๋ยว มันตรงไหนวะ หนึ่ง สอง
น้ำจืดแล้วน่ะ
แล้วทำไมกดไม่ได้
ไหนพ่อหนูดูให้
กดได้ กดได้แล้ว เอาไง
มา มันยังไม่เมื่อกี้เลย